รู้หรือไม่ช่องทางการนัดหมายเข้ารับบริการที่ศูนย์ TOYOTA PREMIUM ของเรา สามารถนัดหมายผ่านทางออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอด TOYOTA PREMIUM เพียงแค่ลูกค้าเพิ่มเพื่อนผ่านทาง ไลน์ แอด TOYOTA PREMIUM แล้วลูกค้าก็กดค้นหาได้เลยค่ะ จะขึ้นมาให้ลูกค้าเพิ่มเพื่อนนะคะ ลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วกดเข้ามาที่แชทค่ะ ในส่วนของหน้านี้จะเป็นหน้าข่าวสารข้อมูลต่างๆ ให้กับลูกค้ารับทราบเกี่ยวกับศูนย์บริการของเรา ให้ลูกค้าสังเกตแถบด้านล่างดีๆนะคะ จะมีคำว่านัดหมายศูนย์บริการค่ะ ลูกค้าก็กดเข้ามาที่นี่ได้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นมันจะมีลิงก์เด้งขึ้นมาให้ลูกค้ากดเข้าไปนะคะ ลูกค้าก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้านี้นะคะ จะให้ลูกค้าเลือกศูนย์บริการ เพื่อทำการนัดหมายเข้ารับบริการ ว่าลูกค้าสะดวกเข้ารับบริการเป็นที่สาขาในเมือง หรือว่าสาขาสำนักงานใหญ่พลายชุมพลค่ะ พอลูกค้าเลือกเสร็จแล้วนะคะ ให้ลูกค้ากดถัดไปได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าที่สอง จะให้ลูกค้าระบุรถรุ่นที่ลูกค้าต้องการเข้ารับบริการค่ะ และให้ลูกค้าระบุเลขไมล์ปัจจุบัน หรือระยะที่ลูกค้าต้องการเข้ารับบริการได้เลยนะคะ แล้วให้ลูกค้ากดถัดไปได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าที่สาม จะเป็นหน้าข้อมูลส่วนตัวของคุณลูกค้า ให้ลูกค้ากรอกชื่อจริง นามสกุลจริงให้ถูกต้องนะคะ ถัดมาให้ลูกค้ากรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือทั้งสิบหลักให้ถูกต้องค่ะ และหลังจากนั้นให้ลูกค้าระบุทะเบียนรถรุ่นของคุณลูกค้าให้ชัดเจนนะคะ ในส่วนของวันที่เข้ารับบริการให้ลูกค้าระบุเลือกวันที่ได้เลยค่ะ ว่าลูกค้าสะดวกเข้ารับบริการเป็นวันที่เท่าไหร่ และให้ลูกค้าเลือกเวลาที่ลูกค้าสะดวกเข้ารับบริการได้เลยค่ะ ว่าลูกค้าสะดวกเข้ารับบริการเป็นรอบเช้าหรือว่ารอบบ่ายนะคะ ในส่วนของรายละเอียดงานซ่อมเพิ่มเติมนะคะ ถ้าลูกค้ามีความประสงค์ที่อยากจะให้ทางศูนย์เราทำการตรวจสอบเพิ่มเติม ลูกค้าสามารถกรอกข้อมูลลงไปได้เลยค่ะ แล้วลูกค้าก็กดส่งได้เลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ จะมีทางเจ้าหน้าที่โทรยืนยันนัดหมายกับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับลูกค้าท่านใดที่นัดหมายล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ช่วงเวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นลูกค้าก็จะได้รับส่วนลดค่าแรง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าอะไหล่ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมแอดมาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะ